ไอ้เจ้า ซิ่งโหดใช่ปะ ผมพี่เขาไปแล้วเรารถแค่ดิจาสี่ร้อย <laughs> ตามไม่ทันหรอก กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Aum moto นะฮะ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมวันนี้ผมก็มาได้มาเขาค้อนะเออ วันนี้วันนี้ผมมาเที่ยวกับพี่นะฮะเออแต่พวกเขานำไปก่อนละ นะเออวันนี้เราก็มาแบบเล่นโค้งชิวๆอะไรอย่างเงี้ย มาดูว่าเขาค้อเป็นไงบ้างไม่ได้มาเที่ยวนานเลยนะเออ เกือบเดือนแล้วอ่ะหลายเดือนเหมือนกันอ่ะ ไม่ได้มาเที่ยวอ่ะ ไปกันเลย ก็ตอนนี้เขาค้อเขาก็ตั้ง barrier หมดแล้วนะครับผม อ่า นี่ฮะบรรยากาศเขาค้อก็แบบประมาณนี้ ร้อนหนาวปนกันไปนะเออ <laughs> เราก็เล่นโค้งนิดๆหน่อยๆนะเออ เล่นนิดๆหน่อยๆ ไปจ้า โอ้ นี่เขาเรียกว่าเพื่อนไม่ทิ้งกันนะ การรถ นี่สุดยอดสุดยอดนะครับผม หน้ารถน่าจะเป็นอะไรสักอย่างนะอ่า แต่ไอ้โค้งนี้อันตรายนะครับผมบอกเลย ถ้าใครไม่ชินทางนี่หลุดได้นะฮะ พวกพี่ผมทิ้งไปแล้ว <laughs> รถทิ้งผมไปแล้วเขาขึ้นกลับไปกันก่อนแล้วนะเพราะว่าผมมัวแต่ มัวแต่มีปัญหากับ GoPro นะ GoPro เมมเต็ม ไงผมก็ลืมลบแม่ง ถ่ายจนเต็มเลย นั่นแหละค่อยๆเล่นไปอะไรไอ้ตรงไหนเล่นไม่ได้ก็อย่าไปเล่นนะทุกคนเออ เอาชีวิตเราให้ปลอดภัยดีกว่านะครับผม ไปเด้อ
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself and my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. If you go and hate this, you can.
เฮ้ยมึงโหดจังวะ ไปเดี๋ยวผมตามไลน์พี่ไป ผมพี่เขาไปแล้วเรารถแค่ดิจาสี่ร้อย <laughs> ตามไม่ทันหรอก อยากติดรถด้วยไป เมื่อกี้อาร์ซิกนะเออ เฮ้ยฮาร์เลย์นี่หว่าใช่ป่าวะไม่รู้ว่ะ ผมก็ไม่รู้กันว่ารถอะไรนะ แต่พี่เมื่อกี้นี่แม่งเข้าไปแล้วแม่งโหดกระจิบหาย รถเรามันยางน้อยนะ เออมันเทมากไม่ได้นะ โค้งนี้แคบอ่ะ โอ้โหพี่พี่เขาโผล่กันที่ผาย แล้วแป๊บก็ไปกันแล้วอ่ะ ไม่ลื่นไม่ลื่นนะ โอ้ถ่ายรูปไม่ทันถ่ายเลย ผมไม่ค่อยเล่นเหมือนเมื่อก่อนนะแม่งไม่มั่นใจยางด้วยเพราะว่ายางยังไม่ได้เปลี่ยนเลย ยาง ยางผมไม่ได้เปลี่ยนไงผมก็เลยแบบ ไม่มั่นใจสักไม่มั่นใจสักเท่าไหร่นะเออ ก็เล่นก็เล่นเท่าที่เราเล่นได้นะครับผมอืม อ๋อ ไปกันเลยวะ ไปเลยเว้ย <laughs> อันนี้ก็สมาชิกเราเองนะ เอาละก็เล่นไป อะไรจ้า อ้าวอยู่คนนึงหายไปไหนวะ ก็ปวดมือชิบหายเลย แต่เราก็จะเดินทางไปรู้สิบสองนะฮะเออ ไปนั่งเล่นกินลมชมวิว เดี๋ยว พี่คนนึงกูจะไม่มาเลย นี่อันนี้ก็เป็น ซี บี อาร์ ห้าร้อยนะฮะที่มากับเรานั่นเองนะฮะ เออ หอก็ตามมาตามหลัง ปวดมือมากนะฮะตอนนี้ นั่นมันโอ้ฮายาบุสะ ซี บี อาร์ หกเก้าศูนย์ ห้าร้อย ห้าร้อย พี่ชาย ซี บี อาร์ ห้าร้อยจังเขาได้ใส่ยางใหญ่มานะฮะ <laughs> ยางหน้าเขาร้อยยี่สิบยางหลังร้อยหกสิบนะฮะ อืมเนี่ยนี่แหละข้อดีของ ซี บี อาร์ ห้าร้อยนะฮะจะได้จะได้ยางใหญ่มา ส่วนเราก็ ของเราที่ข้างหน้าจะร้อยสิบ ข้างหลังจะร้อยห้าสิบนะผม ไอ้ไซส์ร้อยห้าสิบนี่คือมันใส่โอโอ oversize มาหนึ่งไซส์นะยางสี่ร้อยอ่ะ ถ้าไซส์เดิมๆมาไซส์เดิมๆจริงๆอ่ะมันแค่ร้อยสี่สิบนะครับผมยางหลังอ่ะ แต่ทางโรงงานเขาใส่ over ชาเอา oversize มาหนึ่งหนึ่งไซส์เออ มันก็เลยแบบ ดูใหญ่ขึ้นแต่ถ้าเราไปใส่ร้อยหกสิบแบบไม่ได้นะฮะแต่เอาไปใส่ร้อยหกสิบไม่ได้นะผมเพราะว่าแม็ก แม็กมันใส่มันแม็กมันเกิน oversize ได้แค่หนึ่งไซส์นะครับผมก็คือโรงงานมันโรงงานมันใส่มาแล้ว oversize หนึ่งไซส์นะครับผมก็คือ up up ไปร้อยหกสิบไม่ได้นะครับผมถ้าจะ up ไปร้อยหกสิบต้องเอาต้องเอาแม็กที่ใหญ่กว่านี้ ก็เป็นแม็กพวกเป็นแม็กแบบ เป็นแม็กนินจาหกห้าศูนย์อะไรพวกเนี้ยเออ
Staying out late, testing our fate, running away. We live for today.
นี่ เจ เอส อาร์ พัน จิกเซอร์เปล่าวะ โอ้ย เอส พันรถในฝัน เอ็กซ์ เอ ดี วี Z Z หก อาร์ เอส พัน อยากได้ทั้งนั้นเลยแต่ไม่มีตังค์เออ รู้เขาอยู่ไหนข้างในข้างในแน่เลยเนี่ย เห็นแต่รถ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่านะฮะเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศข้างในเล่นให้ดู ไปเจอกันข้างในฮะ <laughs> อ้าวหมอกหล่น โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็จะเดินทางกลับกันแล้วนะฮะ นี่ก็เป็นเวลา จะสี่โมงแล้วนะฮะ นั่นนะ ทุกคนก็เริ่มเดินทางกลับกันแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวเราผมก็จะถ่ายอีกสักพักนะฮะเดี๋ยวเราก็จะลงเขาค้อกันเพราะว่าแบต GoPro แม่งใกล้หมดละ แบต GoPro เหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์เองอะไรวะ นี่ โคตรเท่ ถนนลอยฟ้า
ถ่ายรูปแล้วก็ลงลง
ไม่รู้ผมไม่ได้เป็นคนนำ เราก็จะนวดยางนะฮะให้ยางมันราด
This you can bite me. I've been cruising in my lane fast, call it high speed. I've been like a long jet, you can bite me. If you think you win, not fucking likely. I've been taking shots, yeah, cold blooded icy. Numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up, you can hype me. All of the bros, they know how to ignite me. Call me C E O, I've been running shit right. And I ain't playing games, I create my own lane, you can pleasure out of pain, uh. Turning losses into gains, I'm the boss, I can change,
วู้สวยจังเลยนะฮะ เออโอเคครับผมก็ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะก็พามาขี่รถเล่นบนเขาค้อนะ ก็นานๆทีก็มาขี่รถเล่นกันนะ <laughs> เดี๋ยวเล่นไกลๆนะเออ โอเคครับทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับผมที่ช่อง Aum moto นะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบาย
You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. If you go and hate this, you can fucking bite me. Okay, I'm going off every chance I get. I don't really take a